หลักธรรม หลัก ของการกระทำหลัก ของการเวียนว่ายตายเกิดทั้งเบิดของหมู่สัตว์ก็คืออยู่ที่จิตตัวเดียวนั่นแหละ จิตเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งแสวงหา จิตนั่น บ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตน เป็นสื่อสมมติอันหนึ่ง ที่ ยกขึ้นมาสมมติใส่ในการสื่อสาร แต่ว่าจิตนั่น ใครอยากรู้ว่าจิตนั้นเป็นโตแบบใดลักษณะแบบใด จิตนั่น ถ้าเฮาคิดถึงบุคคล บุคคลที่เฮารัก จิตนั่นก็ไปซ่อนเร้นอยู่กับบุคคลที่รักนั่นแหละ แล้วก็คิดนึกปรุงแต่งให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ นั่นเลยเอิ้นว่าจิต ในขณะที่เฮากำลังคิดนึกปรุงแต่งอยู่นั้น อารมณ์ก็ย่อมเกิดขึ้นไปพร้อมกันเป็นการปะปนกันไปพร้อมกันนั่นแหละคือภพ ภพคืออารมณ์ความรู้สึก พอใจกับไม่พอใจ จึงว่าจิตเนี่ยบ่มีรูปร่างตัวตน แต่ว่ามันไปซ่อนเร้น ไปแฝง อยู่กับบุคคลที่รักมั่ง ที่เกลียดมั่งพอใจกับไม่พอใจนั่นแหละ สัตว์ ที่มีอยู่ที่พอใจและไม่พอใจเหมือนกัน สิ่งของเลือก พวกอยู่น้ำเลือกสวนไร่นา อยู่น้ำบ้าน อยู่น้ำวัตถุสิ่งของต่างๆนะคำว่า จิตมันเป็นแนวใดมันบ่มีรูปร่างตัวตน เพราะว่ามันไปซ่อนเร้นอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของ เมื่อไหร่ที่เราคิดถึงนั่นนั่นแหละจิต ไปแฝงโตอยู่กับบุคคลผู้นั้นหรือว่าเราคิดถึง บุคคลที่เรารักที่เราพอใจ คิดนึกปรุงแต่งอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นให้เขาเป็นอย่างนี้ อารมณ์ก็ย่อมเกิดขึ้น ไหลไปในทางที่ อยากให้เขาเป็น สุขสบาย มีชีวิตที่ดีขึ้น อารมณ์ก็เกิดขึ้นพร้อมเด้ พอใจที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้น นั่นแหละการเกิดเกิดแบบนั้น ภพได้เกิดขึ้นแล้ว คำว่าภพเนี่ยบ่แม่นตายแล้วจังไปเด้ มันจะไปก่อนตาย ไปเพราะว่าความคิดของเฮาเอง ความคิดของเฮานี่ปรุงแต่งไปนึกไปอารมณ์ความรู้สึก ปนเข้าไปในความกังวลมั่งกลัวไม่ได้เป็นเช่นนั้นมั่ง ย่านว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้มั่ง นั่นแหละตัวภพจากว่าที่เขากำลังมีความรู้สึกว่า แบบนั้นดีแบบนี้บ่ดีเนี่ย นั่นแหละภพ มันสิแสดงขึ้นอยู่ในความรู้สึกของเฮานี่เอง จิต แยกออกมา เออ คำว่า ตัณหา ก็คือความอยาก ก็เกิดขึ้นจากจิต ตัวเดียวนี้ความคิดนั่นแหละบอกให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วคือว่าความคิดของเราเอง เออในความคิดนั้นย่อมมีความเห็น เรียกว่าทิฏฐุปาทาน เอาความคิดเห็นของเจ้าของเป็นไงคิดนึกปรุงแต่งไป อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ศีลพตุปาทานจากสิ่งที่ เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นแล้วอยากให้เขาเป็น เออกามุปาทานตามความพอใจแห่งตนนี่ เขาพอใจอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ อัตตวัตถุปาทาน อัตตานี่คือตัวตนแท้ๆของเขาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในภายในใจภายในความรู้สึกในกายเขาเอง เออ นั่นแหละจึงเรียกว่าอัตตวาทุหมายถึงคำพูดปาทานในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น เออ เลื่อนว่า ล้วนแล้วแต่เป็นจิตตัวเดียวนั่นแหละ แต่พวกเขาบ่รู้ บ่รู้ว่า มันคือหยัง <coughs> ฉะนั้นวิธีการสิว่า ถ้าสิพูดถึงว่าคนเฮาเป็นสุขและเป็นทุกข์เพราะว่าหยัง เพราะว่าความคิด เออถ้ามันได้ดังใจปุ๊บ เออว่าแต่ของพอใจละว่าเป็นสุข ถ้าบ่ได้ดังใจบ่ได้เป็นตามที่ตัวของคิดไว้หวังไว้นั่นแหละคือทุกข์ เออเลยว่าสุขและว่าทุกข์ สุขและทุกข์ก็เกิดจากความคิดนั่นแหละถ้าบ่คิดสิเอาหยังมาทุกข์มาสุข จังว่าหลักธรรมทั้งเบิดที่รวมแล้วที่สิถอดถอนตัณหาและอุปาทานตัณหาคือความอยาก อยากเบิดสารพัดนั่นแหละ อุปาทานก็คือความยึดคือความรู้สึกที่เราอยากให้มันเป็น อยากให้มันเป็นแบบนั้นอยากให้มันเป็นแบบนี้ถ้ามันบ่เป็นแล้วมันก็เกิดการโมโหโกรธ นั่นแหละ <coughs> อย่างที่เพิ่นก็ใส่ศัพท์ว่าโลภมั่งโกรธมั่งหลงมั่ง แต่ว่าเฮาแยกย่อยมาเกิด มาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเข้าใจตัวเองนั่นแหละ เออน้อมเข้ามาคิดถึงตัวเอง ว่าตัวเองกำลังเป็นทุกข์เป็นสุขเพราะว่าหยัง เพราะว่าความคิดที่ ได้ดังใจเป็นสุขไม่ได้ดังใจเป็นทุกข์ แหละให้ทุกคนน้อมเข้ามาเบิ่งเบิ่งดีๆโลดเบิ่งตัวเองนั่นแหละ เออคนเฮาเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะว่าหยังเนี่ย เพราะความอยากได้ดังใจ เออ แล้วก็จังว่าหลายๆอย่างที่เพิ่นนำมา เพื่อให้พวกเฮาเปรียบเทียบเห็น บางอย่างถ้าเฮาบ่ได้ดังใจ ตามความบ่ได้ บ่เป็นไปตามที่เจ้าของคิดไว้คือบ่ได้ดังใจนั่น สิเกิดอารมณ์โมโหแบบนั้นแบบนี้เพิ่นจึงว่าให้คิดถึงความตายเอาไว้ซะมั่ง เพราะว่าหยังความตายเอออาจสิเตือนสติเฮาได้ว่า บ่ให้กระทำรุนแรง บ่ให้กระทำผิดจนมากเกินไป เออ บ่อยากให้บ่อยากให้กระทำผิดนั่นแหละ ทุกคนเด้อเกิดมาทั้งเบิดนี่บ่ว่า อยากดีมีจนตายทั้งเบิด เออแล้วเฮาสิมา หมกมุ่นครุ่นคิดหยังอยู่กับเรื่องเก่าเรื่องเดียวแท้ เออ คิดถึงอดีตในปัจจุบันชาตินี้แหละ ระลึกมาแล้วมันก็ผ่านมาได้ของมันมาเรื่อยๆแล้วก็รวบรวมเบิ่งดู ระหว่างความพอใจความสุข กับความบ่พอใจคือความทุกข์อันใดมีมากกว่ากันแล้วสุขที่สุดอยู่ไส ความพอ เออเขาว่าความพอของตัวเองมันอยู่ไสอยู่หม้องใด คิดรวบรวมเข้ามาเบิ่งคักๆดู เออ พอหรือยังสุขตลอดหรือยัง ได้ดังใจมาตลอดหรือยัง นั่นแหละ เพิ่นจึงให้เห็น เล่ห์มนต์กลไกของใจของเฮาเองของความคิดความรู้สึกของเฮาเอง มันหลอกลวงให้ทำลายมั่งให้ทำดีมั่ง แต่ว่าคนทำดีทั้งโลกทำดีเพื่อตัวเองไม่ได้ทำดีเพื่อผู้อื่น เออบ่ได้เสียสละโดยเห็นความ โดยความจริงใจโดยความหมดความเห็นแก่ตัว เออกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ย่อมเพื่อสิแลกแลกให้ได้มาเพื่อสิ่งหนึ่งคือกัน แม้กระทั่งว่าเฮามาทาน ทานในใส่บาตรก็สร้างไหว้พระ ทานเงินทานอิหยังก็แล้วแต่เถอะ มีการขอเกิดขึ้นนั่นคือทำสิ่งหนึ่งเพื่อแลกสิ่งหนึ่ง หรือว่าคนมาทานมีแต่ทานเพิ่มทุกข์บ่ได้ทานดับทุกข์ เออทานดับทุกข์คือเป็นแบบใดบ่ได้หวังผลในทานคือบ่ขอบ่แลก หลายหลายคนมาทานเข้าปั๊บยี่สิบบาทสามสิบบาท หรือสิ่งของวัตถุใดก็สร้างผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าไตรผ้าบาตร ยังแล้วแต่ยกขึ้นใส่หัวสาธุเด้อนี่ ไปผู้ขานะ พ้นทุกข์พ้นยากพ้นหนี้พ้นสินวิทย์หนี้วิทย์สิน ให้ผู้ขาถือลอตเตอรี่แจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งมั่งนั่นเรียกว่าทำทานเพิ่มทุกข์ เออ ให้ผู้ขาอายุยืนบ่ให้มีโรคมีภัยให้เป็นผู้มีโชคมีชัยไปตลอดกาล เออเกิดภพหน้าชาติหน้าไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า มาเกิดเป็นงูมนุษย์เป็นคนอีกขอได้เกิด เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียกันอีกบ่นี่ธรรมดาบ่ นั่นแหละเอิ้นว่าทำทานเพิ่มทุกข์เลยบ่รู้จักว่า บุญคือหยัง บ่รู้จักคำว่าบุญเลยเด้นั่น บุญคือความสงบ เย็นภายในใจของเจ้าของเองบุญ ถ้าเกิดจากการให้คือบุญอันเกิดจากการให้ทาน ทานแล้วให้แล้ว ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานไม่มุ่งการสั่งสม ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ว่าอยากได้อยากดีมีอยากเป็นหยังเพราะเฮาฮู้แล้วเห็นแล้ว สาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงรวมแล้วก็คือความอยาก ความอยากตัวเดียวของเฮานั่นแหละ เฮาสิไปเกิดเป็นหยังกะช่าง ทุกข์ย่อมติดตามการเกิดดุจดังเงา ทุกข์เพราะว่าหยังเมื่อเขามีความเกิดขึ้นแล้วทุกข์เพราะว่าหิวร้อนหนาวป่วย เออทุกข์เพราะว่าพลัดพรากจากสิ่งที่รักเนี่ยมันก็ไปพลัดพรากเหมือนเดิม พ่อแม่ตายนั่นแหละสิ่งที่รักก็ดีลุงป้าอาอาวบุคคลที่เคารพนับถือซึ่งกันและกันตายนั่นแหละสิ่งที่รัก สัตว์เลี้ยงตายนั่นก็สิ่งที่รักเออเงินสูญหายนั่นก็สิ่งที่รัก เป็นจังซั่น แต่ว่าให้เห็นความปรารถนาความอยากนี่แหละคือความปรารถนาความปรารถนากับความอยาก อันเดียวกัน ว่าเวลาเฮาไปให้ทาน ก็จะไปหวังผลในทานจะมีจิตผูกพันในผลแห่งทาน เอออย่ามุ่งกันทั้งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังท้อ เออมันบ่ขาดมันบ่ขาดจากความ มันบ่ขาดจากทุกข์ของเจ้าของเองเด้นี่ เกิดเป็นหยังก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละคนรวยก็ทุกข์คนรวยก็ป่วย คนรวยก็พลัดพรากจากสิ่งที่รัก คนรวยก็มีของสูญหายเหมือนกัน จังซั่นล่ะมันบ่เจ็บท้องปวดหัวบ่คนรวยก็ดี เออจะคิดว่าเขาบ่ทุกข์ได้ทุกข์เหมือนกัน อะไรอย่างว่าคนจนก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์แต่ว่าผู้ใดนำธรรมะเข้ามาสั่งสอนตัวเอง ธรรมะนี่ต้องเป็นเรื่องที่พวกเฮาต้องใช้ประสบการณ์สั่งสอนตัวเองเด้ น้อมเข้ามาเพื่อจะให้เห็นความจริงในความคิดของเจ้าของเองนี่เด้ บ่ได้ไปเห็นผู้อื่นเด้อ เห็นเจ้าของกำลังคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้กำลังกำลัง เว้าเล่าร้อนและกังวลอยากให้ผู้นั้นเป็นจังซั่นอยากให้ผู้นี้เป็นจังซี่ดังที่ใจเจ้าของแล้วเขาบ่เป็นดังใจที่เจ้าของอยากให้เป็นสูนขึ้นโมโหขึ้นได้บัดนี้ เออ นั่นแหละคือความซ่อนเร้นของภพเกิดอยู่ในอารมณ์ที่มันโมโหนั่นแหละ มันซ่อนเร้นแบบนั้นแหละ แล้วเพิ่นว่าอวิชชาอวิชชานี่แปลว่าความไม่รู้ บ่รู้ บ่รู้จริงๆความคิด แล้วก็เกิดความรู้สึกนั่นแหละคือภพภพได้เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละมันกำลังสร้างภพไว้ ถ้าตายในขณะนั้นอารมณ์จิตสุดท้ายคือความคิดสุดท้ายความรู้สึกสุดท้ายที่มีความพอใจและไม่พอใจนี่ นั่นแหละมันสิไปตามคำว่า กามภพรูปภพอรูปภพบัดนี้แยกย่อยไปเกิดความเข้าใจยิ่งๆขึ้น ตายในขณะที่โมโห โกรธสูนแห้ง เออ โมโหนี่แม่นโมโหให้ลูกก็ตามให้ผัวให้เมียก็ตามให้สัตว์เลี้ยงสิ่งของก็ตาม ล้วนแล้วแต่ไปสู่อบายภพ มีนิรยคติเป็นที่ไป นิรยคตินิรยะก็แปลว่านรก คติที่ที่ไป พวกนี้บ่ได้ผ่านยมบาลเด้อไปเลย เออไปทั้ง ความรู้สึกที่ไปนั่นแหละ ร่างกายบ่ได้รู้เรื่องเด้อ ร่างกายนี่เป็นของใช้ซื่อๆ ร่างกายเขาได้ก็เกิดมาตายทั้งนั้น บังคับให้อยู่ในอำนาจว่ามึงจะป่วยจะแก่จะเจ็บเป็นไปบ่ได้เห็นบ่ล่ะ คนมีเงินมันก็ซื้อความป่วยบ่ได้ซื้อความตายบ่ได้จ้างคนป่วยแทนก็บ่ได้จ้างคนตายแทนก็บ่ได้นี่สิ่งที่เสมอกันระหว่างคนจนและคนรวย เออ เกิดเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักและต้องตายเสมอกัน บัดนี้ทั้งคนรวยและคนจนถ้าหันหน้าเข้ามาหาธรรมะ มาค้นหาความจริงในตัวเอง สามารถพ้นทุกข์ พ้นทุกข์เป็นอรหันต์ได้เหมือนกัน เสมอกันนี่ ขึ้นอยู่กับจิตตัวเดียวคือเก่าเห็นไหมขึ้นอยู่กับจิตเด้ <coughs> จังว่าทุกๆคนนั่นนะ ถ้าหันเข้ามา ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าได้จัง จังสิมีเครื่องเปรียบเครื่องเทียบ เปรียบเทียบว่าอันใด สุขอันใดทุกข์เปรียบเทียบว่าความเกิดเป็นทุกข์แบบใด เปรียบเทียบว่าสัตว์ทั้งหลายตายแล้วไปเกิดแบบใดแบบใด เออ ฟังส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่เข้าใจดอกฟังให้บ่อยฟังให้มากเดี๋ยวก็เกิดความเห็นเอง มีความเห็นมีความสรุปลงได้อ๋อมันเป็นแบบนั้นแบบนั้นเอง นั่นแหละ ปิดเสียงไว้นะโทรศัพท์ไผก็เลย จังว่าให้ทุกคนหันเข้ามาเบิ่งตัวเองเด้ธรรมะทั้งเบิดรวมแล้วมาเบิ่งจิตใจของเจ้าของเองมารู้จิตของเจ้าของเองเด้ ตั้งแต่การทำบุญเฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ ทำบุญเพื่อหยัง ทำบุญเพื่อละความเห็นแก่ตัวเพื่อละความยึดมั่นถือมั่น เออบุญคือความสงบเย็นแปลคำว่าบุญให้ดีๆ เออเราเคยสัมผัสได้หรือยัง สัมผัสความสงบเย็นภายในจิตใจของเจ้าของเองนั่น แหละจังว่าทุกคนหันเข้ามาเบิ่งดีๆทำบุญเพิ่มบาปทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป เออบาปแปลว่าหยังเร่าร้อนและกังวลกระวนกระวายนี่กระวนกระวายในจิตในใจในความคิดในความรู้สึกของเจ้าของวูบวูบวาบวาบอยู่ โมโหบ่พอใจบ่ได้ดังใจ อะไรจังว่า เราต้องมาฟังเรื่อยๆเด้อ บ่แม่นแค่ว่านี่สำเร็จซึ่งหนึ่งบ่เข้าใจดอกนะ แล้วก็หลายๆอย่างที่ เฮาบ่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าที่คนทั้งหลายบ่ค่อยฟังอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน จังซี่ เออ หลายคนยังไปหาพึ่งสิ่งอื่นนอกจากความจริงนอกจากธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ เออ บ่แม่นว่าให้ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปปกป้องคุ้มครองเจ้าของเด้แต่ว่าเอาธรรมเอาคำสอนเอาความจริงที่เพิ่นแสดงออกมาเนี่ยไปเป็นเครื่องดำเนินชีวิตแห่งตน หรือเอิ้นว่าพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง หลายคนที่เอาอย่างอื่นไปเป็นที่พึ่ง ไปพึ่งผีฟ้าผีแถนพึ่งเทวดาพึ่งอินทร์พึ่งพรหมพึ่งพญานงพญานาคพึ่งพญาครุฑ เออพึ่งผีปู่ตา หอเจ้าบ้านศาลหลักเมืองให้เขามาปกป้องคุ้มครองล้วนแล้วแต่เป็น ความที่บ่จริงได้นั่นนะ คนตายแล้ว มันก็เป็นไปตามอารมณ์จิตสุดท้ายอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้ บ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิมาเป็น มันแนวปกปักรักษาเฮาเลยตัวเฮาเองได้ต้องรักษาตัวเฮาเอง นั่นแหละคำว่าพึ่งตนเองจังซี่ ก็บ่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวเด้ <coughs> การได้ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนี่ก็เรียกว่าการทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างหนึ่ง เออการกระทำใดๆก็ช่าง เออที่ปราศจากความขอร้องและอ้อนวอนใส่ความเพียรใส่ความพยายามฝึกหัดตนเองตามความเป็นจริงได้นี่ก็เรียกว่าพึ่งตนเอง ยิ่งตัวพึ่งตนเอง ที่บ่มีผู้ใดอาจสามารถช่วยได้เลยคือการ หยุดคิดในตัวเอง ละตัณหาละอุปาทาน ในตัวเองตัวนี้บ่มีไผซอยไผได้ พุทธเจ้าก็เป็นแต่เพียงแค่ผู้แนะนำสั่งสอนเท่านั้นเด้ เพิ่นเอาประสบการณ์ของเพิ่นเองได้มามาคุยมาบอกพวกเฮาเองเอาความจริงจากประสบการณ์จริง บ่ได้เอาจากตำราหรือว่าเทวดาบอกบ่ได้เอาจากไผมาบอก นั่นแหละคำว่าพึ่งพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่งคือพึ่งแบบใด เออพึ่งคำสอนคำสอนล้วนแล้วแต่กล่าวคำจริง แล้วเฮาก็มาเปรียบเทียบในชีวิตจริงเฮาตัว ทุกคนเคยทำบุญทำทานอิหยังมาแล้วนี่เคยขอมามากแล้วก็บ่เห็นว่ามันสิได้หยัง เออถ้าบุคคลทั้งหลายถ้าว่ามันขอได้ บ่มีคนทุกข์จักคนเด้อ บ่มีคนทุกข์บ่มีคนเฒ่าบ่มีคนป่วยและบ่มีคนตายพร้อม นี่แหมคือความบ่จริงที่พวกเฮาไปขอเอาแหม เออว่าแต่เจ็บไข้ได้ป่วยแล่นไปหาอันนั้นอันนี้ บ่ให้ บ่ให้เจ็บบ่ให้ปวดบ่ให้ป่วยนั่นแม่นบ่ล่ะไปขอนั่นแหละ ขอจากพระพุทธรูปมั่งขอจาก พระสงฆ์มั่ง ขอจากรูปเทวดาขอจากนาคขอจากนั่นนี่สารพัด เนี่ยเลยบ่เข้าถึงความจริงนั้นตนเองแล้วก็ฟังธรรมเพิ่นบ่เข้าใจ เออ บ่เข้าใจอัตหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแห่งตนได้จริง เออสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามการกระทำของตนไม่ได้เป็นเพราะว่า อ่ามีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งดลบันดาลหรือผีสางนางไม้ดลบันดาลเทพเทวดาอินทร์พรหมดลบันดาลบ่มี ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของตนเท่านั้นจึงสำเร็จ และอัตหิอัตโนนาโถสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เอออีหยังล่ะเป็นตัวกรรมจิตเจตนาเด้อ คนเฮาจะโมโห ดีใจและพอใจก็ความคิดแต่ของเองนั่นแหละจิตเจตนา นั่นหลักธรรมทั้งเบิดที่เฮาอยากพ้นออกจากวัฏฏะสงสารวัฏฏะแปลว่าหมุนวน เออสงสารมาจากคำว่าสังขารนั่นแหละ เมื่ออยากพ้นออกจากความคิดทั้งหลายเออที่หมุนวนอยู่แต่เรื่องเก่าๆ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเวียนว่ายอยู่กับการตายเกิดนี่แหละ เออเที่ยวเป็นสัตว์ยึดติดสิ่งนั้นยึดติดสิ่งนี้นั่นแหละเอิ้นว่าวัฏฏะสงสาร <coughs> ความเวียนความว่ายความวน ฉะนั้นต้องเฝ้าสังเกตความคิดตัวเองเถอะ คนที่เข้าสู่การปฏิบัติในระดับ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้แล้วบัด เออสังเกตดีๆหมู่ภิกษุสงฆ์เฮาที่ เออเวลาเฮาจิตตั้งมั่นคำว่าตั้งมั่นต้องตั้งมั่นอยู่กับลม เออโดยบ่มีความคิดหวั่นไหวไปสิ่งอื่น เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วอยู่กับลมดีแล้วความละเอียด และต่างๆนานาสารพัดจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากจิตบัดนี้แต่ว่าโดยที่ตัวเองไม่ได้คิดเองมันจะเป็นเอง บางองค์ก็ได้ยินเสียง ช่วยด้วยช่วยด้วยซอยแน่ บางองค์ก็เสียงโหยหวนร้องวีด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 ขึ้นมา เออเสียงแหลมเสียงไห้เสียงฮ้องเสียงนั่น เอออย่าคิดออก นี่คือจุดสำคัญมัน อย่าคิดออกอย่าไปสงสัยว่านั่นคืออะไรเพราะนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่า เป็นเครื่องหลอกเป็นกลลวงของอวิชชาให้เรา ออกจากความตั้งมั่นในสมาธิสมาธิจิตตั้งมั่นในลมหายใจเด้อ เออเอ๊ะเป็นญาติกูบ่นอบางทีก็ว่า ซอยแม่แน่ซอยแม่แน่ เออ ซอยพ่อแน่ซอยปู่แน่มันมีเสียงขึ้นมา เออจงตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเท่านั้นหูได้ยิน ซึ่งเป็นเสียงที่บ่มีเจ้าของเสียงเรียกว่าทิพย์ เสียงทิพย์ เออบางทีตาก็เกิดเห็นภาพแต่ว่าภาพภายในจังซี่ เห็นแต่ไม่คิดไม่นึกความรู้สึกย่อมเกิดไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจกังวลหรือไม่กังวลเกิดไม่ได้แต่เขาบ่คิด นี่คือความลึกเข้าไปในอีกระดับหนึ่งของพวกมีสมาธิแล้ว เพิ่นจึงเรียกว่าอุปจารสมาธิ ขณิกสมาธินี่จิตตั้งมั่นในขณะนั้นแล้วตั้งมั่นแล้วแล้วมันจะคอยตั้งมั่นยาวไปเรื่อยยาวไปเรื่อย เรื่อยๆบาดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏขึ้นจึงเรียกว่าอุปจาระสิ่งที่อุบัติขึ้น ทำลายความสงบหรือทำลายจิตตั้งมั่นก็ว่า นะ ฉะนั้นนะ บอกว่าทุกคน มั่นคงอยู่กับลมอย่างเดียวแม้เสียงนั้นจะเกิดขึ้น เสียงเทศนาของพระสงฆ์องค์เจ้าของพระพุทธเจ้าก็มี เสียงสวดมนต์ภาวะเสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานไพเราะเพราะพริ้งก็มี เออแต่ว่าให้ได้ยินเฉยๆโดยที่ไม่คิดไม่นึก แม้นเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเป็นภาพเป็นเรื่องเล่าต่างๆกันเห็นเฉยๆโดยไม่คิดไม่นึก เออถ้าคิดนึกเมื่อไหร่ความรู้สึกเกิดภพเกิด นี่แหละจังว่าวิธีมัน ก็คือว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดเฮาสิหยุดคิดปรุงแต่งได้ เออ อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณเพราะความไม่รู้เลยเอิ้นอวิชชา เอ่อกลไก กลไกต่างๆของความคิด คิดแล้วก็เกิดอารมณ์แห่งความรู้สึกนั่นแหละคือความบ่รู้ว่ามันเป็นภพเออสังขารปยาวิญญาณังนี่บ่ วิญญาณหมายถึงรับรู้ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจนี่ วิญญาณปัจจนามรูปังนี่เปีย เมื่อมีวิญญาณรับรู้ความรู้สึกแล้วเฮาตายปั๊บ ก็ย่อมมีรูปรองรับเห็นบ่ล่ะจังซั่น มีรูปมีอายตนะมีผัสสะมีเวทนาคือความรู้สึกนี่แหละมีความอยากมีตัณหานั่นแหละมีอุปาทานคือความยึด มีมีความยึดความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วมีภพ เป็นภพไปแล้วก็เป็นชาติเป็นชาติแล้วก็ชรามรณะโสกปริเทวทุกข์ตันตัว ไหลเวียนรอนี่เรียกว่าวัฏฏะ สงสาร เป็นจังซั่น แต่นี่ถ้าเฮารู้เคล็ดลับมาแล้วอวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขารานิโรโทนี่ เออเฮาฮู้ท่านมาแล้วว่าความคิดนี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งหลาย เหตุให้เกิด ความรู้สึกได้เราจึงไม่คิดไม่นึกในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสตลอดทั้งกายสัมผัสและรู้สึกเพียงกายมีสั่นมีโยกมีไหวมีขนลุกขนพองสยองก้าว ลักษณะนี้แต่จิตไม่คิดไม่นึก จึงให้ทุกคนทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินอยู่กับลมหายใจจึงเรียกว่า สมาธิหรือจิตตั้งมั่นตั้งมั่นในลมหายใจอย่างเดียว เอออันอื่นๆมันจะเกิดมาแบบใดก็ช่างรู้เฉยๆเห็นเฉยๆ นั่นแหละคือเคล็ดลับ ก็คือการไม่คิดไม่นึกนั่นเองเอออรหันต์บ่แม่นของไกล อยู่ในลมหายใจของเฮานี่เอง พอ